เอาละครับวันนี้นะครับอยู่กับผม Purple Bunny นะครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Apex Legends นะครับ ก่อนอื่นจะดูคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกินน้ำนะครับเพราะว่ามีประโยชน์มาก พูดอะไรของกูเนี่ย โอเคครับก็ นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก่อนดูคลิปนี้หรือว่ากดหลังดูก็ได้ แต่อย่ากด dislike นะขอร้อง ภาษามือใหม่ครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่เงียบมันไม่ใช่อะไรนะไม่รู้จะพูดอะไรดีโอเคครับทีนี้เราก็เริ่มนะครับก่อนอื่นเราก็ควรทักทายเพื่อนร่วมทีมเนาะ Alone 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 guys alone guys
I just hope I don't have to fight with that smiling robot. I'm just kidding. He's fine.
โอ้อย่างน้อยก็มีคนตอบแล้วครับ
Everyone's fine.
Hello where you come from man?
Where are you from?
I'm from Thai
What?
The girl with the cold hard cash is always Miss Right.
Thailand.
To the same place.
Oh, and what did you What about you?
Why you wanna know?
I don't know. I want to know everything.
Introducing your champion.
Sorry, just kidding, just kidding, just kidding. It's a joke. โอเคครับทีนี้ โอเคตอนนี้เราก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Let's land here. I changed my mind.
ตอนนี้เราก็ได้เพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นคนที่ชื่อว่าเคเคนทีวีเนาะ
Lovely idea. Here we go. Ready up.
อ่านยากจังวะ
Here goes nothing.
โอเค รู้สึกว่าเพื่อนเราจะเป็นสายเติมด้วยเนาะ ครับโอ้เพื่อนเราเล่นใน PS4 เหมือนกันเลยดีมาก ก็ยังไงดิมันไม่ได้แยกแพทแล้ว
Gonna see if there's loot here.
เฮ้ยเราจะตาย เออเพื่อนกูดาวช่วยด้วย Help Help He come to kill me.
Give me help, give me help.
Fuck my friend, I'm down. <laughs> I'm dead down. I'm dead. โอเคครับทีนี้เราก็ตายแล้วนะครับตายอย่างรวดเร็วเลย <sighs> นี่ก็เหลือเพื่อนสองคน เรามาดูเพื่อนกันดีกว่าครับ
Round one. Beginning ring countdown. Long way to the next ring. Lots of ground means lots of treasure.
ตอนนี้ว่าเรามีอาวุธเพื่อนเราไม่มีอาวุธกันสักคนเลย โอเค
Recovery opportunity. Let's make the choice. Light ammo here.
ตอนนี้ผมยังมีโอกาสกลับมาเล่นใหม่ได้นะครับจากที่จะเห็นด้านมุมซ้ายเนาะrecover banner
Enemy over here.
เพื่อนต้องรีบไปช่วยผมตอนนี้ไม่งั้นก็จะมีปัญหานะFriend can you help me? Can you recover me? Oh, thank my bro.
ตอนนี้ run เฟน run dude run ตอนนี้เพื่อนเราล้มไปแล้ว โอเคตอนนี้ผมโอเคแล้วทีนี้ก็วางความหวังเพื่อนอีกคนนึง ตอนนี้เพื่อนมีกอดทองน่าจะสบายอยู่มีปืนแล้วด้วย โหเพื่อนมึงใจดีมากเลยมึงจะไปช่วยผมด้วย นายทำอะไรของนายนะ นายจะทำเราตายกันหมด เฟน you are gonna die เฟน run away run away
I know, I know, run, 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 run.
<laughs> I know I know I know เออ ซาโยนาระเฟน แล้วสองเราก็จากลาทั้งที่ยัง ไม่ได้ยิงคนสักนัดเลย โอเคครับเมื่อกี้ก็ถือเป็นอุบัติเหตุเนาะ พลาดกันได้พลาดกันได้ ทุกคนเล่นเกมยิงปืนเหมือนกันก็เป็นอย่างนี้แหละเริ่มต้นโอเคเรามาเริ่มกันใหม่ โอเค ตัดเมื่อกี้ตัด โอเคนะครับทีนี้เราก็เริ่มตาใหม่กันแล้วเนาะ เมื่อกี้ถือว่าเป็น accident อุบัติเหตุ step เดิมครับทักทายเพื่อนบ้าน ฮัลโหล guys ฮัลโหล รู้สึกว่า clan นี้จะเป็นคนแบบเงียบๆขรึมๆเนาะ
I'm always dressed to kill.
I make this look good. <laughs> I'm literally this hair, this face.
ว่าตอนนี้ เขาน่าจะ mute ไมค์ผมเป็นที่ เรียบร้อยแล้วล่ะ
Come on. Break a leg.
อุตส่าห์ได้เจอเพื่อนเมื่อกี้นี้
Mine are made of steel.
ไม่มีใครคุยด้วยเลย คือตอนนี้ผมเล่นในPS4 พูดไปยังวะหรือพูดไปแล้วเนาะหรือพูดยังวะ เอาพูดใหม่ก็ได้
This is your champion.
เพื่อนๆส่วนใหญ่เล่นถนัด
This is good. This is good.
จอยหรือว่าคีย์บอร์ด มากกว่ากันเหรอครับ
Let's fight.
คือส่วนตัวเวลาผมจะใช้คีย์บอร์ดเฉพาะทำงานอย่างเดียวนะ ส่วนจอยผมจะเล่นเกมแม่งทุกเกมเลยเกมไหนเล่นจอยได้ผมเล่นหมด
It's not about how hard you tried. It's about who
Hey, maybe we
เพราะว่า
wins.
land here. Or maybe we don't.
ไม่รู้สิมัน
I'm fine with whatever.
ถนัดอะ เหมือนว่าเรา
You got the bug. Let me fix it.
ชินกับการที่ใช้ปุ่มน้อยๆเนาะ ก็แล้วแต่แต่ละคนก็มีวิธีแต่ละคนเนาะ โอเคเรามาเริ่มเกมใหม่กันเนาะ ตอนนี้ผมไม่ได้เป็น jump master แย่มากเลย แต่ผมจะแยกเพื่อน
Let me check out that area.
โอเค จากบทเรียนเมื่อกี้นี้ผมเพิ่งคิดได้ว่าเราไม่ควรลงแยกกับเพื่อน แต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้ลงแยกนะ เพื่อนแม่งชิ่งโคตรแย่เลยเฮ้ยเพื่อนโดนเปิดหลังแล้วครับ เจอแล้วหนึ่ง
Making contact here.
โอ้ยแย่มากเลยผมยังไม่เจอปืนเลยได้ปืนแล้วสไน
Bad news. Down.
โอ้ขอร้องสไนระยะประชิดมึงล้อกูเล่นเหรอ
You lost this time.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ได้เล่นเลยตายแยะ แย่มากแย่มาก ทำไมผมลงไปเจอแต่ปืนแบบ ปืนโง่ๆอ่ะอย่างตาเมื่อกี้นี่ก็ปืนแบบกระสุนแม่งมีแค่30 นัดอาจจะตายแล้ว ตอนนี้แม่งก็หยิบได้ triple take เป็น sniper อีกโอ้ เอาใหม่ดวงว่าการเล่นเกมพวก Battle Royale มันก็อาจจะต้องใช้ดวงเป็น ก็อาจจะมีดวงส่วนหนึ่งเนาะ คิดแบบคิดสภาพดิคนแม่งลงมาแบบเจอเกาะเทพอะเจอเกาะสี่อย่างเงี้ย แบบ อย่างเช่นแบบเล่น PUBG น่ะ เจอแม่งแบบ ของดีอะแบบเริ่มเกมอะกับอีกคนนึงแม่งเจอแบบ กระทะโง่ๆอะคิดสภาพดิมันจะเอาอะไรไปสู้วะก็ต้องหนีใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าแบบเกมพวกนี้นี่ก็มันก็ดวงอะเนาะ ก็เลยอย่าบ่นมากเลยดีกว่าเราเล่นใหม่กันดีกว่า โอเคนะทีนี้เราก็เข้าเกม ที่3คลิปนี้เล่น3เกมมันยังไม่ได้ยิงคนสักนัดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกัสนายทำได้
Today will be
เฮ้ยตอนนี้มีคนเปิดไมค์คุยด้วยฮัลโหลฮัลโหล guys ฮัลโหลดัสคิวล่าวัน
We've got a job to do, so shift your carcass.
โอเคครับเขาน่าจะมิวไมค์ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
I've seen it all.
โอ้ยโอ้ยแย่มากเลย
Nothing surprises me.
เหมือนไปที่ไหนก็ไม่มีใครรับอ่ะ เหมือนเป็นผีบ้าคุยคนเดียว
Introducing your champion.
โอเคถ้าตานี้ไม่ได้แชมป์
For a cold one.
ไม่ต้องได้แชมป์หรอกถ้าตานี้อยู่ไม่ถึง ฆ่าคนไม่ได้สักคน
Location for battle.
ผมยอมเลย
Let's land here.
Don't rush.
โอเคนะผมจะลงโซนเดือดๆเลยจะได้ยิงคนแล้วก็ปิดคลิปเลยง่ายไหมง่ายดีแหละ
Battle lies below.
โอเคทีนี้เราก็ลงตานี้รู้สึกเหมือนจะดีเนาะ มีใครไหม โอ้ยไม่มีใครลงกับเราเลยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก โอ้ยไอ้เหี้ยหัวติดเหล็ก แย่ละแย่ละ อือหือแลนไม่ถึงโดนด่า โอเคเรายังอย่างน้อยเราก็ เฮ้ยตรงนี้มันที่ที่กูตายตาแรกเลยนี่หว่า เว้ยเกาะสองปืนเฮ้ยว่าตานี้ได้อย่างน้อยก็ได้ยิงคนสักหนึ่งคนละ แล้วว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
We have the benefit.
ไม่รู้เก็บแม่งให้หมด
We are inside the ring.
ตอนนี้เราโชคดีครับเกิดอยู่ในวงพอดีเลยไม่ต้องวิ่งไปไหน สบายเว้ยอาร์ที่นายปืนดีครับปืนเทพ
I have an extended
เว้ยอาร์ที่นายอีกอัน
level 3.
โชว์เข้าข้างผมแล้วครับตานี้
R99 here.
เว้ยทำไมมัน drop เกลื่อนจัง ทิ้งขยะหน่อยดีกว่า ของเต็มตัวเลย
Attention. There is a new
ผมคิดไปเองเลยรู้สึกว่าจะแบบ วิ่งเดินไปแล้วแบบตัวแบบอ้วนๆอ่ะแล้วก็โดนยิงทีเดียวแผลดังปรีอ่ะ แล้วก็แบบ สิ้นชีวีอย่างเงี้ยแบบหนังจีนแหละ แล้วผมได้คอนเทนต์คุยต่อละโอ้ได้ topic ละโอเค คุณผู้ชมนี่ชอบดูหนังจีนไหม ชอบดูไหมหรือว่าชอบดูหนังหลักหนังบู๊อ่ะ ส่วนตัว ผมชอบดูหนังจีนบางเรื่องนะมีใครเคยดูเรื่องไอ้บ้านมีดบินบ้างไหมบ้านมีดบินอ่ะ คุยไปเรื่อยไอ้เหี้ยกู น่าจะเปลี่ยนชื่อ channel เนาะแบบพูดไปเรื่อยทีวีอย่างเงี้ย เพื่อนเพื่อนแม่งน่าจะรำคาญอะ แบบเอ้ยมึงอะบ่นเหี้ยอะไรของมึงหนาวะ ฮะ ที่บ้านไม่คุยด้วยเหรอ แซดเลยกู
Kill leader eliminated.
โอเค อุ้ยหมวกสี่
Helmet here. Level 2.
แม่ง เจอแต่ของดี โชคชะตาเข้าข้างแล้วครับ ผมรู้สึกว่าของฟูมากผมรู้สึกว่าตานี้ผมจะได้ยิงคน
Got a hop up here. Double tap trigger.
เป้าหมายของเราเล่นเกมนี้คือได้ยิงคนอย่างน้อยหนึ่งนัด แม่งโคตรสูงส่งเลยทำไมมึงพูดเหมือนทำตัวเองเป็นคนแบบ loser มากเลยแบบชีวิตนี้มึงแบบไอ้เหี้ยเหมือนเป็นไก่ไอ้เหี้ยลงไปโดนยิงตายลงยิงตาย ใครมันจะไปรู้ว่าเกมพวกนี้มันเล่นยากขนาดนี้ใช่ไหม ไอ้พวกที่แม่งแบบเล่นแบบ แบบ ไอ้เหี้ยแชมป์เอาแบบ เล่นตาหนึ่งแชมป์รอบหนึ่งอะแบบแชมป์ 4-5 ตาติดอะมึงทำได้ไงวะ คิดสภาพพวกกูดิ กูแค่เล็ง scope อย่างเงี้ย จะตายแล้วเนี่ย โอเคครับ ไม่สแกนกรรมไม่มีอะไรเลย โอเคตอนนี้เราก็โอ้ยอยู่ในวงโชคดีไป ไม่เป็นไรเพื่อนของเราเต็มแล้ว อิ่มมากเลย เฮ้ย
Enemy spotted.
enemy
We are inside the ring. Marking our surroundings.
อย่างน้อยกูต้องได้ยิงมึง สมคำล่ำลือฝีมือยิงไม่เคยโดน นี่แหละเป็นเหตุผลทำไมตั้งชื่อว่ายิงไม่โดนเดอะซีรีส์ นายอย่าทำเรา นาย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 โอ้นั่นไงกู
I hate you feel so upset, but I'm just so bloody happy.
กินน้ำครับกินน้ำครับช่วยหัวเย็น ทำไมปกติกูก็ยิงโดนนะกูก็แชมป์ตั้งหลายรอบนะ ทำไมวันนี้กูก็ได้ของดีทำไมกูยิงไม่โดนเลย ไม่เป็นอะไรวะ โอ้โหเพื่อน แย่มากแย่มากโอ้เพื่อนล้มแล้วครับ
Contact with hostile.
น่าจะไม่รอด Devil Hunter 6889 ช่วยพวกเราด้วย ในขณะที่พวกเรากำลังตาย เขาก็เดินเลือกของอ่ะ คุณเพียเพีย เอเป็นเกมตลกครับเกมเป็นเกมตลกเกมตลกไม่เครียดไม่เครียด โอเคเนาะก็หอมปากหอมคอนะวันนี้ ก็ก่อนที่จะปิดคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะโอ้ เกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยวะ ก็นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปให้ผมด้วยเนาะ ก็ see you แล้วกัน โอเคบ๊ายบาย